Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ เปิดหัวใจเพื่อให้เติบโต วันที่ สาม เปิดใจกว้าง หรือยืนหยัดมั่นคง ในพระธรรมหนึ่งพงกษัตริย์ บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ แปด พระราชาซาโลมอน ทรงรักหญิงต่างชาติหลายคน นอกจากพระธิดาของฟาโรห์แล้ว มีหญิงโมอับ หญิงอัมโมน หญิงเอโดม หญิงไซดอน และหญิงฮิตไท ซึ่งเป็นประชาชาติที่พระยาเวห์ตรัสกับคนอิสราเอลว่า พวกเจ้าอย่าแต่งงานกับพวกเขา หรืออย่าให้พวกเขามาแต่งงานกับพวกเจ้า เพราะพวกเขาจะหันจิตใจของพวกเจ้าไปตามพระต่างๆของเขาอย่างแน่นอน ซาโลมอนทรงติดพันหญิงเหล่านี้ด้วยความรัก พระองค์ทรงมีมเหสีเจ็ดร้อยคน และนางห้ามสามร้อยคน และบรรดามเหสีของพระองค์ก็หันพระทัยของพระองค์ไปเสีย ต่อมาเมื่อซาโลมอนทรงพระชราแล้ว บรรดามเหสีของพระองค์ได้หันพระทัยของพระองค์ไปตามพระอื่นๆ และพระทัยของพระองค์ไม่ได้ภักดีต่อพระยาเวห์ พระเจ้าของพระองค์ ไม่เหมือนอย่างพระทัยของดาวิด พระราชบิดาของพระองค์ เพราะซาโลมอนทรงดำเนินตามเจ้าแม่อัตโทเรต พระของชาวไซดอน และตามพระมิลโคม สิ่งที่น่าเกลียดชังของชาวอัมโมน ซาโลมอนจึงทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์ และไม่ได้ทรงดำเนินตามพระยาเวห์อย่างเต็มพระทัย ไม่เหมือนอย่างดาวิด พระราชบิดาของพระองค์ แล้วซาโลมอนได้ทรงสร้างปูชนียสถานสูงบนภูเขาที่อยู่ตรงข้ามกรุงเยรูซาเล็ม สำหรับพระโคโมท ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเกลียดชังของโมอับ และสำหรับพระโมเลก ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเกลียดชังของคนอัมโมน พระองค์ทรงทำอย่างนั้น เพื่อมเหสีต่างชาติทั้งหมดของพระองค์ หญิงเหล่านั้นได้เผาเครื่องหอมและถวายสัตวบูชา แก่บรรดาพระของพวกนาง ในพระธรรมหนึ่งพงกษัตริย์บทที่สิบเอ็ดเราได้อ่านเรื่องราวของกษัตริย์ซาโลมอน ที่แต่งงานกับภรรยาหลายคน ก่อนจะเริ่มหลงไปจากทางของพระเจ้า ซาโลมอนเริ่มวางใจในปรัชญาต่างๆ จากคนต่างชาติในสมัยนั้น ซึ่งหลายแนวคิดเป็นสิ่งที่เลวร้ายและเป็นบาปในสายพระเนตรของพระยาเวห์ การที่ซาโลมอนเปิดใจของตนนำมาซึ่งปัญหาไม่ใช่สำหรับตัวของเขาเอง แต่ยังรวมถึงอนาคตชนชาติอิสราเอล ซาโลมอนได้ทำพลาดเรื่องการปรับตัว และเปิดใจจนสูญเสียสิ่งที่เป็นแก่นของชีวิต สิ่งที่แท้จริงแล้ว เขาต้องยืนหยัดเพื่อความจริงของพระเจ้า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับปีลาต ในการตัดสินคดีของพระเยซูเช่นกัน ปีลาตเองก็เห็นแก่ความปรารถนาที่อยากให้ฝูงชนยอมรับ จึงเอนเอียงในคำตัดสิน แทนที่จะยืนหยัดในความจริงและความยุติธรรม ในพระธรรมหนึ่งพงกษัตริย์ บทที่สิบเอ็ด ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสาม พระยาเวห์กริ้วซาโลมอน เพราะพระทัยของท่าน ได้หันไปจากพระยาเวห์ พระเจ้าแห่งอิสราเอล ผู้ทรงปรากฏแก่ท่านสองครั้งแล้ว และได้ทรงบัญชาท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ท่านไม่ควรไปติดตามพระอื่นๆ แต่ท่านไม่ได้รักษาพระบัญชาของพระยาเวห์ เพราะฉะนั้น พระยาเวห์ตรัสกับซาโลมอนว่า เพราะเจ้าทำเช่นนี้ และเจ้าไม่ได้รักษาพันธสัญญาและกฎเกณฑ์ของเรา ซึ่งเราได้บัญชาเจ้า เราจะฉีกอาณาจักรเสียจากเจ้าอย่างแน่นอน และมอบให้ข้าราชการของเจ้า อย่างไรก็ตาม เพื่อเห็นแก่ดาวิด บิดาของเจ้า เราจะไม่ทำในสมัยของเจ้า แต่เราจะฉีกมันออกจากมือบุตรชายของเจ้า อย่างไรก็ดี เราจะไม่ฉีกอาณาจักรเสียทั้งหมด แต่เราจะให้เผ่าหนึ่งแก่บุตรชายของเจ้า เพื่อเห็นแก่ดาวิด ผู้รับใช้ของเรา และเพื่อเห็นแก่เยรูซาเล็ม ซึ่งเราได้เลือกไว้ หลายครั้งที่เราเองก็ทำพลาด ในเรื่องการเปิดใจ จนกลายเป็นการประนีประนอม ต่อหลักการที่เป็นแก่นแท้ของชีวิต ระบบของโลกทำให้เราต้องปิดตาข้างใดข้างหนึ่ง ต่อความอยุติธรรม ในที่ทำงานหรือสังคม การพูดหยอกล้อแรงๆ การสบถต่อว่า และพฤติกรรมอื่นๆ ที่เรามองว่าไม่เดือดร้อนใคร กลายเป็นเรื่องปกติ ธรรมดาในออฟฟิศ บางสังคมก็มองว่านี่เป็นวัฒนธรรมองค์กร ที่ทุกคนต้องยอมรับได้ และเราในฐานะคริสเตียนกลับเลือกที่จะปิดตาข้างใดข้างหนึ่ง ซึ่งซ้ำร้าย เราอาจเลือกยอมไหลตามกระแสและวิถีชีวิตเช่นนั้น เราถูกทำให้ด้านชาต่อความรักอย่างต่อเนื่อง แต่นั่นไม่ใช่การตอบสนองที่เราควรมี กลับกันคริสเตียนบางคนเลือกที่จะสุดโต่งและตัดขาดตัวเองจากสังคม และสิ่งแวดล้อมเช่นนั้น แต่ข้อเสียคือ เมื่อเวลาผ่านไป เรากลับสูญเสียความสามารถ ที่จะส่งผลต่ออิทธิพล ต่อผู้อื่นเพื่อพระคริสต์ไปเสียแล้ว การกล่าวด้วยความจริง ด้วยใจรักจึงเป็นคำตอบ และเป็นแนวทางที่เป็นประโยชน์ในการตอบสนองต่อสถานการณ์เช่นนี้ คือการยืนหยัดในความจริงด้วยใจรักโดยไม่ประนีประนอม อาจมีหลายครั้งที่เราต้องยืนหยัดต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เราอาจได้ยินคำโต้แย้งจากหลายฝั่ง แต่ในฐานะผู้ที่พระเจ้าทรงใช้ให้เป็นทูตของพระองค์ในพื้นที่ที่เราอยู่ เราก็เป็นเหมือนผู้จัดการของพระองค์ เป็นผู้ที่มีหน้าที่ต้องตัดสินใจ เราต้องเปิดใจเพื่อรับฟังมุมมองที่แตกต่าง แต่ต้องตัดสินตามหลักการ และคุณค่าอันเป็นแก่นแท้ของความเชื่อ กุญแจสำคัญคือ การที่เราสามารถจะแยกแยะได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับแก่นแท้ หรือแค่เปลือกที่อยู่ภายนอก ในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่สอง อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้รับทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญวันนี้นะคะ มีเรื่องใดบ้าง ที่เราอาจทำตามกระแสของโลก จนหลงลืมไปว่า นั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย และขัดกับหลักการของพระคัมภีร์ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงเป็นหลักยึดเดี่ยวที่มั่นคงของเรา ขอทรงช่วยเราให้ได้เปิดใจเพื่อรับฟังมุมมองความคิดที่หลากหลาย แต่ขอทรงประทานสติปัญญาให้เราตัดสินใจได้ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้เป็นคนทุกประเภท เพื่อให้ได้จิตวิญญาณของผู้คนมา แต่ขออย่าให้เราเป็นของโลก ประนีประนอมต่อหลักการและความจริงของพระองค์ เราอธิษฐานต่อพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ